สวัสดีคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็มาดูพลังงานในอีก 7 วันข้างหน้านะคะ ของคนเกิดวันจันทร์นะ โดยนับจากวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2510 เอ้ย 2566 นะคะ จะบอกว่า ระหว่างที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นะคะ เกิดเหตุการณ์ว่า memory ของแบตมือ memory ของมือถือเต็มนะคะ ก็เลยหยุดการอัดไปนะคะ แต่ว่าเราก็คือเปิดไพ่ต่อนะ ได้ออกมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาอัดวิดีโอกันต่อตามนี้เลยนะคะ โดยเป็นไพ่ที่ได้เปิดไว้แล้วนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็น Six of Swords นะคะ เป็นพลังงานของการเดินทางนะคะ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนาะ จะเห็นเนาะว่าเนี่ยก็คือได้เดินมาถึงฝั่ง ไม่ได้เดินนะคะ ขึ้นเรือมาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ โดยจะเป็นลักษณะของพลังงานของการ transformation ก็ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งที่ดีขึ้น หรือเป็นพลังงานของการได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปอะไรก็ได้นะคะ เอาง่ายๆว่าเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ จริงเราจะบอกว่าเราก็เกิดวันจันทร์นะคะ เปิดออกมาใบแรกได้ 6 ดาบนี่ก็แอบยิ้มเหมือนกันนะคะ อ่ะก็คือใบที่ 2 นะคะ เป็น Magician นะคะ ถ้ามองภาพของ Magician เราก็จะรู้เนาะว่ามายากลเนี่ย นักมายากลเนาะทำอะไรก็ได้ ทำอะไรเป็นหมดล่ะ เป็นหมดเลยนะคะ ก็คืออันนี้คือมีไม้นะคะ มีเหรียญ มีดาบ แล้วก็มีถ้วย พูดง่ายๆว่าอาวุธครบมือนะคะ Magician เนี่ยถ้ามองภาพคือทำอะไรก็ได้เนาะมีอาวุธครบมือพร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เหมือนแบบพร้อมที่จะทำอะไรใดๆ ได้เลยนะคะอ่ะพลังงานใบถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็น The Emperor นะคะ The Emperor นะคะ The Emperor ก็คือจักรพรรดินั่นเองนะคะ จักรพรรดิก็ชัดเจนนะคะ อันนี้คือนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มั่นคงแน่นหนา ใครทำอะไรก็ไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามั่นคงมากๆ เป็นผู้มีอำนาจนะคะ มีอำนาจ มีบารมีนะคะ แล้วก็พร้อมรบตลอดเวลานะคะ อันนี้คือใส่ชุดเกราะเรียบร้อยนะคะ พร้อมรบตลอดเวลา พูดง่ายๆว่า เป็นจักรพรรดิว่างั้นเถอะเนาะ อันนี้คือพลังงานใบที่ 3 นะคะ พลังงานใบที่ 4 ก็คือเป็น 7 ไม้นะคะ Seven of Wands นะคะ 7 ไม้จะเห็นลักษณะของ คนนี้นะคะ เราก็ตีความเป็นคนเกิดวันจันทร์นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคนอื่นๆนะคะ ถ้าดูจากแบบนี้ดูลักษณะเหมือนว่า น่าจะมีบุคคลอื่น คนอื่นที่คอยมองเราอยู่ คอยจ้องมองเราอยู่นะคะ ถ้าตีเป็นความที่แบบว่าในทางไม่ค่อยดีหน่อย ก็จะเป็นลักษณะเหมือนมีคนคอยอิจฉา คอยจะทิ่มแทง ถ้ามีโอกาสแล้วก็เฮ้ออะไรประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ออกมาว่ามีพลังงานของการที่ต้องทำอะไรก็ต้องมีการ protect ตัวเองนะคะ ก็คือให้ดูตัวเองเป็นค่อนข้างสำคัญนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวนะคะพลังงานก็คล้ายๆกับว่าดูเหมือนถึงจะเป็นเจ็ดดาบ เอ้ย ขอโทษค่ะ เจ็ดไม้เนาะ เป็นเจ็ดไม้ที่มีคนคอยทิ่มแทง แต่ว่าดูแล้วก็เราก็อยู่สูงกว่าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเอาไม้เนี่ยเคาะหัวคนที่อยู่ต่ำกว่าได้ ไม่ต้องกังวลนะคะแต่ว่าก็ทำอะไรก็ต้องระวังตัวเองนิดหนึ่งนะ ถ้าดูรวมๆนะคะ ดูรวมๆเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เรามองภาพว่าเป็นพลังงานของการมี transformation มีการเปลี่ยนแปลงในจุดจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ดีขึ้น หรืออาจจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวนะคะ หรือเดินทางไปทำงาน หรือเดินทางอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ค่อนข้างสำเร็จ ทำอะไรก็ได้ ไม่กลัว มี skill พร้อม มีอุปกรณ์พร้อม มีทุกอย่างพร้อม ทำอะไรก็ไม่กลัว ทำอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็จะหมายรวมถึงว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เรามีเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่เป็นจักรพรรดิเนาะ คือเข้มแข็งมั่นคง มีอำนาจประมาณแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ก็จะมีคนที่คอยมองอยู่ คอยดูอยู่ อย่าพลาดนะ อะไรประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่ในจุดที่จะต้องมีคนมองนะคะ ที่เป็นจักรพรรดิเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ ก็คืออย่าได้ชะล่าใจว่าเอ้ยตัวเองเป็นจักรพรรดินะ ไม่ต้องกลัวอะไรจริงๆ ไม่ใช่นะคะ จักรพรรดิเนี่ยอยู่ในที่แจ้งนะคะ ถึงจะมีอำนาจแต่อยู่ในที่แจ้งก็ต้องมีคนที่มองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ใบหนึ่งค่ะ ใบสุดท้ายเนาะที่ปกติเราก็จะเปิดเป็นไพ่สรุปให้กับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในอีก 7 วันพลังงานโดยรวมโดยสรุปแล้วเนี่ยขอสรุปอีกหนึ่งใบนะใบที่ได้นะคะ ก็คือ King of Wands นะคะ King of Wands เป็นพลังงานของความมั่นใจเนาะ ความมั่นใจ อันนี้ก็คือเป็นราชาถือไม้ มีความมั่นใจในการที่จะทำอะไรใด ๆ นะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์เหมือนกัน มีความมั่นใจ บัลลังก์ก็มีนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มีรูปพวกสัตว์เลื้อยคลานโน่นนี่นั่น ไม่กลัวนะคะ โดยรวมแล้วคือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดูมีการก้าวไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาเตือนเนาะ ใบสุดท้ายเนี่ยเรามองว่าเป็นไพ่ใบเตือนนะคะว่า King of Wands เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรใดๆขึ้นก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรมาเราก็ทำได้ แล้วเราอยู่ในสภาวะการที่เป็นจักรพรรดินะคะ ไม่กลัวนะคะ มีอำนาจ มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นจักรพรรดิพร้อมแล้ว แต่ว่าก็มีคนที่คอยดูอยู่ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะ ก็คือให้มีความมั่นใจ แล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เช่นนี้แหละ ดีดีดี คนเกิดวันจันทร์ สวัสดีค่ะ